EP นี้ไม่ต้องพูดเยอะฮะ ขอพูดถึงชาวอินเดียสักเล็กน้อย พูดถึงน้ำใจของชาวอินเดียนะ ก็ที่ผมได้เจอมาหลากหลายผู้คนมากนะ ที่จะเน้นหน่อยก็คือเนี่ยฮะ คนคนนี้พี่ซานโตสนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลกับแกเยอะหน่อยนะฮะ ส่วนคนอื่นๆก็มีโอ้โหมีเยอะมากนะ ที่คนอินเดียที่คอยช่วยเหลือเราเนี่ย เวลาที่เราประสบปัญหาหรือเดินทางเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้แล้วไม่สามารถเอามาได้ทั้งหมดอย่างน้องคนนี้ก็คือเขาก็พาผมเดินตามหาท่ารถกุมารที่พาราณสี อันนี้ให้เงินเขาเขาก็ไม่เอานะเขาบอกเขาดีใจเขายินดีที่ได้ช่วยนักท่องเที่ยวอย่างผม ส่วนพระรูปนี้ท่านก็อยู่ที่วัดจีนสารนาถนะ ก็ให้ที่พักในขณะที่ผมหาที่พักไม่มี ส่วนในวัดไทยแห่งอื่นก็ทัวร์มาเยอะมันเต็มนะฮะ คนคนนี้นี่เป็นคนขับรถแบบ Uber แต่ไม่ใช่ Uber นะ แต่เขาเรียกมันมีแอปหารถของอินเดียนะ คือเขาพาไปตามหาโรงแรมที่ ลักเนาทั้งคืนเลยนะ กว่าจะเจอนี่รู้สึกจะเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ได้นอนเลยนะ เขามีน้ำใจมากแต่เขาต้องเอาค่ารถก็เหอะเขาก็ไม่ได้เอาเยอะ ส่วนลุงคนนี้ก็ขาประจำฮะ แกพาไปโน่นไปนี่ฮะ แล้วก็แกก็โอเค แกก็เรียกค่าโดยสารของแกละแต่ด้วยอัธยาศัยด้วยอะไร แกคอยช่วยเหลือไปส่งโน่นส่งนี่ แกก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไร ก็ถือว่าเป็นน้ำใจอย่างหนึ่งนะ ต่อให้เขาเป็นรถมารับจ้างก็เหอะนะ อันเนี้ยเนี่ยอยู่เมืองราชคฤห์นะคุณลุงนะ กลับมาเรื่องราวของพี่ซันโตสนะครับผม พี่ซันโตสนี่ก็เป็นคนที่ผมรู้จักที่เมืองคยานะ ที่บริเวณแถวพุทธคยานะ แถวท่ารถ ผมมาทราบทีหลังนะว่าแกก็เป็นลูกศิษย์ของ พระเทพโพธิวิเทศ หรือว่าทองยอดภูริปาโลนะ อดีตเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยานะ และก็อดีตหัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลนะครับผม เอาละ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ารู้จักพี่แกได้ยังไง นี่ครับ เริ่มจากที่ผมจะหาทางไปที่เมืองพาราณสีนะ จากพุทธคยานะ จริงๆอยู่ใน EP เก่านะ EP ที่ 98 ท่านลองไปหาชมได้นะ แต่ผมจะเอาแค่ย่อๆว่าเนี่ยผมแบบตามหารถนะ ก็จนกระทั่งไปเจอท่ารถบริเวณที่แถวๆร้านของพี่ซานโตสนี่แหละนะ ผมก็ไปถามดูรถโหรถมันไปก็ต้องช่วงบ่ายโน่นนะ ผมรอไม่ไหวนะ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมไปหาสถานีรถของเมืองคยาโดยตรงดีกว่า ว่าแล้วผมก็จ้าง3ล้อคันเดิมนี่แหละเราก็ไปที่สถานีคยา bus station นะ ปรากฏว่าฝนมันตก แล้วผมก็รู้สึกโอ้มันจะผ่านสถานีรถไฟแล้วด้วย ผมก็เลยงั้นผมขอเข้าไปดูรถไฟแล้วกัน แต่ปรากฏว่า <laughs> รถไฟเนี่ยมันไม่ใช่ซื้อตั๋วง่ายๆ มันต้องจองตั๋วต้องอะไรนะ ก็เลยอ่ะไม่สะดวกแล้วก็โอเคไม่เป็นไร แล้วเราก็ กลับไปก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีช่วงเวลาที่รถไฟจะออกในเร็วๆนี้นะ ผมก็ไปเรียกรถนะ ที่จะกลับไปสถานีเดิมเมื่อกี้แหละนะ แต่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละฮะ ค่าแท็กซี่นี่ก็700รูปีนะ ตุ๊กๆนี่300รูปีนะ ระยะทางก็ประมาณ 8-9 กิโลเองนะฮะ รถเก๋งนี่เขาเรียกว่าแท็กซี่นะแท็กซี่หมายว่ารถเก๋งนะผมก็ได้คุยกับตุ๊กตุ๊กไว้แล้วเอาผมเอาตุ๊กตุ๊กแล้วกันนะแท็กซี่ก็ไม่ยอมลดละนะ <laughs> ก็ยังตามตื้ออยู่นะลดราคาให้ผมอีกต่างหากนะลดจาก700เหลือ400ก็มาเหลือ300รูปีเท่า3ล้อผมก็เรียกตุ๊กตุ๊กเหมือนเดิมนั่นแหละนะอย่างที่ผมบอกแหละคือคนอินเดียเขาไม่ถือสาหาความกันเป็นเมืองไทยนี่โหฆ่ากันแกงกันตายแล้วเพราะว่ามาแย่งลูกค้ากันขนาดนี้นะ ก็กลับมาสถานีก็ปรากฏว่าเอารถมันไม่มีละเขาบอกไม่มีรถไปพาราณสีเอาผมก็งงก็ยังไงกันผมก็แบกกระเป๋าเป้วนบ้าอยู่แถวนี้แหละแล้วก็มาเจอเนี่ยพี่ซานโตสที่หน้าร้านแกนะคือผมไม่ได้ทักแกนะผมก็เดินผ่านหน้าร้านแกแต่แกคงเห็นผมเดินวน2รอบแล้วแกก็เลยทักเข้ามาแล้วก็ได้คุยกันนะแกก็แนะนำว่าเอามันมีท่ารถโดยสารตรงโน้นตรงนี้นะแล้วแกก็ขับมอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วซื้อตั๋วให้ด้วยนะท่ารถกุมารอยู่ที่ตรงหน้าสถาบันภูริปาโลแกช่วยจริงๆนะแล้วผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมแกเป็นมิตรกับคนไทยขนาดนี้แกก็เล่าให้ฟังว่าแกก็เป็นลูกศิษย์ของ พระเทพโพธิวิเทศหรือทองยอดภูริปาโลเนี่ยรูปเนี่ยแกก็ศรัทธาเหมือนกันนะแกก็มีสนองงานของพระเดชพระคุณท่านตามโอกาสอำนวยเนี่ยนะเพราะแกก็ทำงานด้วยนะแต่เอาเป็นว่าแกนี่แบบเป็นมิตรกับคนไทยชอบคนไทยนะแล้วก็พูดภาษาไทยได้เนี่ยผมแค่เล่าให้ฟังว่าผมไปเจออินเดียเจอคนโน้นคนนี้แล้วเจอพี่ซานโตสเนี่ยผมมีประสบการณ์ตรงนี้มาก็รู้สึกประทับใจกับพี่ซานโตสเขา แกก็บอกว่าถ้าคนไทยนะมาที่พุทธคยาเนี่ยมีอะไรช่วยเหลือพอช่วยได้แกก็จะช่วยถ้าหรือมีอะไรสงสัยจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ไปปรึกษาไปพูดคุยกับแกได้นะไปคุยกับแกได้แกก็เลยให้เบอร์มานี่นะ เบอร์โทรก็บวก91 91นี้รหัสประเทศนะบวก91ตามด้วย 993 46 37 051ถ้าใครไปที่พุทธคยาแล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรจะสอบถามก็สอบถามแกได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับผมที่พุทธคยาก็มีวัดไทยมีคนไทยมีพระไทยอยู่หลายวัดหลายแห่งเหมือนกันนะเช่นวัดไทยพุทธคยาวัดป่าไทยพุทธคยาหรือว่าวัดพระเจ้าอโศกมหาราชอะไรเนี่ยคือท่านก็สามารถไปติดต่อพูดคุยหรือว่าไปสอบถามกับพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าโยมที่เขาอยู่ที่วัดกันได้นะครับผมแต่นี้ผมเสริมเข้ามาทำไมว่าเพราะว่าแกเป็นคนอินเดียซึ่งไม่ใช่คนไทยอ่ะแกพูดไทยได้แล้วก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ยอดและแกก็เป็นมิตรกับคนไทยผมก็เลยมาพูดเล่าให้ฟังตรงนี้นะ <laughs> ที่เหลือก็ท่านก็ใช้วิจารณญาณเอาแล้วกันนะฮะผมก็แค่เล่าประสบการณ์ของผมให้ท่านฟังเฉยๆนะ นี่แหละที่ผมบอกว่าแกมาส่งผมที่ท่ารถตรงเนี้ยนะแล้วแกก็ ซื้อตั๋วซื้ออะไรให้นะในราคาคนอินเดียนั่นแหละก็ประมาณ500รูปีฮะผมก็เตรียมตัวไปเมืองพาราณสีนะฮะผมก็เนี่ยเอากระเป๋าไปแบบจิกจักจิกจักเดินเดินเดินเข้าไปลำบากมากนะ แต่เสียอย่างหนึ่งผมได้ที่นั่งดีแล้วแต่อยู่ๆมีคนมาไล่ผมลุกย้ายที่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ยอมเขาไปทั้งที่มันน่าจะเป็นที่นั่งของเรานะรถออกเดินทางประมาณ 5 โมงเย็นนะแล้วก็ไปถึงพาราณสีประมาณตี 4นะผมดูนาฬิกา <laughs> รวมแล้ว 11 ชั่วโมงระยะทางประมาณ 255 กิโลเมตรราวๆเนี่ยไม่เกินนี้นะค่าโดยสารก็อย่างที่บอกถ้าจะไม่ผิดก็500 รูปีนะถ้าลองไปดู EP เก่าๆของผม EP ที่ 98 ดูแล้วกันสำหรับ EP นี้เอาสั้นๆจบลงเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ